สาเหตุปัญหาสุขภาพจิตในผู้สูงอายุนะคะ หนึ่ง ความเสื่อมทางร่างกายและโรคเรื้อรังนะคะทำให้ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นค่ะ และเกิดจากความเครียดได้ค่ะ สองนะคะ ความโดดเดี่ยวและการขาดการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ เช่น การที่ลูกหลานนะคะ ไปทำงานต่างถิ่นนะคะ หรือไม่สนใจค่ะ สาม เกิดจากการสูญเสียนะคะ เช่น การสูญเสียคนที่รัก การสูญเสียเพื่อน หรือบทบาทในสังคมค่ะ สี่นะคะ ปัญหาด้านเศรษฐกิจ รายได้ไม่พอนะคะ ต้องพึ่งพาผู้อื่น อาจจะคิดว่าตัวเองเป็นภาระของครอบครัวค่ะ ห้านะคะ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตค่ะ คือวัยเกษียณ หรือการสูญเสียความสามารถในการทำกิจกรรมเดิมๆนะคะ
จะมาบอกแนวทางการป้องกันกันนะคะ หนึ่งนะคะ ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว สอง ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีบทบาทในชีวิตประจำวัน สาม การฝึกทักษะจัดการความเครียด สี่ การสื่อสารที่อบอุ่น หรือไม่ขัดคอผู้สูงอายุนะคะ อยากให้ทุกคนสละเวลาสักเล็กน้อยนะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ
วิธีรักษาสุขภาพจิตในผู้สูงอายุนะคะ ควรช่วยให้ผู้สูงอายุมีความสุขกับชีวิตประจำวันค่ะ โดย หนึ่งนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ สอง ทำงานหรือกิจกรรมที่ชอบ สาม ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ สี่ กระตุ้นสมองสม่ำเสมอนะคะ ห้า ได้รับกำลังใจจากครอบครัวค่ะ หก สังเกตอาการผิดปกติแล้วก็พบแพทย์เมื่อจำเป็นนะคะ ดังนั้นนะคะ การดูแลสุขภาพจิตในผู้สูงอายุนะคะ คือการช่วยให้ท่านเนี่ยมีคุณค่า มีความสุข แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกวันค่ะ
ปัญหาสุขภาพจิตในผู้สูงอายุมีหลายสาเหตุ ทั้งกาย สังคม และเศรษฐกิจ การดูแลและการป้องกันจึงเน้นที่การส่งเสริมความสุข มีส่วนร่วม ความสัมพันธ์ในครอบครัว และการสื่อสารที่ดี เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ เวลาที่มีค่าที่สุดคือเวลาที่เราอยู่กับคนที่เรารัก
ค่ะ และต่อไปจะเป็นการชมละครสั้นเรื่องสายใยที่มองไม่เห็นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
Yeah, yeah. Um, yeah, yeah, yeah. That's the way every day goes.
ทำไมวันนี้แอนยังไม่โทรมาเลย ยายทำอะไรผิดไปหรือเปล่า แม่ แม่ อ้าวแอนกลับมาแล้วเหรอ
ใช่
แม่ไม่ได้เปิดเสียงดังอ่ะกลัวแอนรำคาญ
อืม หนูเพิ่งเลิกประชุมมาเหนื่อยอ่ะวันนี้ยุ่งมากเลย ยายมีอะไรเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้ะวันนี้แค่อยากถามว่าทานข้าวกับอะไร
อืม แต่ยายวันนี้ ยุ่งงานประชุมมากเลยพรุ่งนี้ต้องตื่นแบบทำงานแต่เช้าอีกอ่ะขอไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ จากที่ดูผลตรวจนะคะ คุณยายมีภาวะซึมเศร้าเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าเกิดจากความเหงา แล้วก็ทำให้คุณยายรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีค่าในการที่จะใช้ชีวิตต่อค่ะ
ซึมเศร้าเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
หนูก็ทำงานหนัก หนูก็ดูแลท่านทุกอย่างนะคะ
การดูแลเรื่องการเงินและร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่ว่าด้วยคุณยายอายุเยอะแล้วก็ต้องการให้ลูกหลานมีเวลาให้บ้างค่ะ
ให้ท่านรู้สึกว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ความเหงานะคะไม่ได้ ไม่ได้อันตรายในทันทีนะคะแต่จะสะสมไปเรื่อยๆแล้วทำให้คุณยายคิดมากแล้วก็อาจจะเกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นผลตรวจค่ะแต่ถ้าคุณยายยังไม่ดีขึ้นนะคะให้พามาพบหมออีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
ซื้อเสื้อไหมคะซื้อเสื้อไหมคะเสื้อกันหนาวถูกๆนะคะ
หนูซื้อ เลือก แม่เอาเสื้อกันหนาวไหมแม่
เลือกให้แม่หน่อยแม่เลือกไม่เป็น
เอาเอาแบบไหนดียายถึงก็สวยนะลองใส่ดูก่อนไหมลองได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
แบบไหนดียายอ่ะลองใส่แบบนี้ก่อน
มาลองลองลองก่อนก็ได้
เป็นไงจ๊ะยายอุ่นไหม
คนดีนะ
ลองอีกตัวหนึ่งไหมแม่
สวยด้วยสีฟ้า
ลองอีกตัวได้นะคะลองอีกตัวได้
เดี๋ยวลองตัว
เท่าไหร่คะแม่ค้า
ร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้ ลดได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเหลือร้อยแปดสิบนะคะ
โอ้โห
แค่การรับฟังแค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้โลกของแม่สว่างขึ้นได้ขนาดนี้ สายใยของเราไม่ได้หายไปไหนเลย
ยายชอบตัวไหนจ๊ะ
ไม่ลดตัวไหน
ตัวนี้ดีกว่านะแม่ว่ามันอุ่น
เอาตัวนี้ค่ะแม่ค้า
เออเดี๋ยวก็ใส่ถุงให้นะคะ
ขอบคุณค่ะยายใส่ไปไหม
ไม่เป็นเดี๋ยวค่อยไปใส่ที่บ้านก็ได้ลูก
ได้จ้า
แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ ละครสั้นเรื่องสายใยที่มองไม่เห็น ซึ่งละครสั้นเรื่องนี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้สุขภาพกายนะคะ ความเหงาความรู้สึกไร้ค่าของผู้สูงอายุเป็นภัยที่ร้ายแรง ดังนั้นเราจึงควรหาเวลาว่างเพียงเล็กน้อยให้ผู้สูงอายุกันนะคะ เพื่อจะเป็นยาใจที่ดีสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
โอ้ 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 จังว่าเปิดผ้ากังแจ้งสว่างนิรันดรอายนี่มักเจ้าหลายอยากได้เป็นคู่สนนอนกอดทุกเช้าค่ำนอนนำทุกเช้าแลง นอนแทงจังว่าเปิดผ้ากังแจ้ง